ผ้าถุงก็บ่
เออ ยาย นี่ข่อยรู้สึกว่าเจ้าอ้วนขึ้นกว่าเก่าหลายเด้ กินก็กินเก่งกว่าเก่า
ทั้งอ้วนทั้งอึดอัด พ่อใหญ่ นุ่งผ้าถุง
ก็เจ้ากินบ่อยู่บ่เซา เจ้ากินเก่งคือหยังนี่เนาะ เช้าก็
โอ้ย
กินแลงก็กินเดิกๆ เผลอๆ ลุกขึ้นมากินอีกเนาะ
แต่กี้ข้อยก็บ่ได้อ้วนจั่งซี้ได้พ่อใหญ่
เออ
ข้อยก็บ่ได้อ้วนขนาดนี้
เออ เป็นหยัง
สาเหตุที่ข้อยอ้วนน่ะ เจ้าฮู้บ่ว่าเป็นหยัง เป็นย้อนหยัง
เป็นหยังเจ้าคือกินเก่งแท้เดี๋ยวนี้
ข้อยสิเว้าให้เจ้าฟัง ข้อยไปวัดมา
เออ
หลวงพ่อเพิ่นบอกว่า อยากได้บุญหลายก็ต้องทานหลายๆ หลวงพ่อเพิ่นบอก ทานเยอะๆ ทานหลายๆ เพิ่นว่า คันอยากได้บุญ เพิ่นว่าจั่งซี้
คันอยากได้บุญหลายนี่ ให้ทานเยอะ
เออ บ่จำเป็นต้องเข้าวัดกะเดี้ยกะด้อก็ได้
ๆ โอ้
ขอแต่ให้ทาน เพิ่นว่าทานหลายๆ เพิ่นว่า มันจะสิได้บุญหลายๆ
โอ้ พอแต่กลับมาจากวัดแล้ว
โอ้ย ข้อยสิเว้าเจ้าฟัง พอข้อยได้ยินคำนี้ปั๊บ
เออ
โอ้ย ข้อยฟ้าวออกมาจากวัดยังว่า ข้อยก็เข้าโลตัสเลย ซื้อของมาตุนใส่ตู้เย็นเต็มตู้เย็นพ่อใหญ่ ข้อยก็เฮ็ด พ่อใหญ่ เฮ็ดกับข้าวกับน้ำหั่นพ่อใหญ่
เออ
อยากยามใดข้อยก็ทานยามนั้นพ่อใหญ่ ข้อยหวังว่าข้อยสิได้บุญหลาย ยังว่า อันอยากยามกลางคืนก็ทานยามกลางคืน อยากกลางเว็นก็ทานกลางเว็น ทานเช้า ทานแลง ทานเที่ยง ทานกลางคืน ลุกขึ้นมาทาน ดึกดื่นเที่ยงคืนก็ลุกมาทานพ่อใหญ่
โอ้ย
ข้อยหวังว่าข้อยสิได้บุญหลาย
เอ้ย มันบ่แม่นทานจั่งซั้น มันบ่แม่นทานแบบนั้น
มันทานแบบใดก็ทานเนาะ
โอ้ย เจ้าตีความหมายผิดแล้ว มันบ่แม่นทานแบบนี้ ทานคือการให้ทาน การสละความตระหนี่ตระเหนียวออกไป เพื่อไปแจกจ่าย เป็นการให้นะ เว้าง่าย เพื่อเป็นการให้คนอื่น
เอาว่าซั่น
เออ สละความตระหนี่ตระเหนียวออกไปนี่คือทาน ทานทำบุญให้คน ทำบุญ
อ้าว
ที่วัดอิหยังซี้นะ
ว่าซั่น
สละความเห็นแก่ตัวออกไปจั่งซี้นะ
เอ้า หลวงพ่อคือบ่จะแจ้งให้ข้อยให้รู้เรื่องรู้ราว อันนี้คือเว้าจั่งซี้
โอ้ย
หลวงพ่อนี่ โอ๊ย ปล่อยให้ข้อยอ้วนแน่นี่ ข้อยว่าอยู่ข้อยคืออ้วนขึ้น อ้วนขึ้น ข้อยว่าข้อยสิได้บุญหลายเนาะ
ที่หลวงพ่อเพิ่นบ่แจกแจงกระดอกกระแด่น่ะ อันเพิ่นบ่คิดว่าแม่ออกนั่นสิปัญญานิ่มปานนี้
เอาว่าข้อยคนซื่อ เจ้าก็หาเว้าข้อยเนาะ ข้อยคนซื่อเนาะ หลวงพ่อบอกให้ทานหลาย ข้อยก็มาทานหลายเด้ ข้อยก็ว่าข้อยสิได้บุญเนาะ
บ่คิดว่าแม่ออกสิเป็นคนซื่อขนาดนี้นะนะ
จะด่าข้อยบ่นี่
บ่ ข้อยเว้าให้ฟัง
เดี๋ยวข้อยสิพาเจ้าไปหาหลวงพ่อ หลวงพ่อก็สิเว้าคำนี้ล่ะ เอ้า หลวงพ่อก็สิว่าทานหลายๆ นี่นะ เอ้า โอ้ย ถ้าอยากได้บุญหลายบ่จำเป็นต้องเข้าวัดดอก หลวงพ่อว่าจั่งซี้ บ่ต้องจำเป็นต้องเข้าวัดบ่อยดอก ถ้าอยากได้บุญหลายๆ ก็ต้องทานหลายๆ หลวงพ่อว่าจั่งซี้ ข้อยคิดในใจอยู่ว่า ห่วย สิมีเงินอยู่ไสมาซื้อกับข้าวเฮ็ดทาน สิมาทานนี่นะ
การทานคือการให้ คือการสละความตระหนี่ตระเหนียวออกจากตัวเฮา
ว่าซั่น
เออ แล้วเฮาน่ะสิได้บุญ
เอ้า
ลาวบ่อธิบายหลาย เพราะว่าลาวเข้าใจอยู่ ลาวคิดว่าแม่ออกนั่น
หลวงพ่อก็เข้าใจอยู่
สิบ่ซื่อขนาดนี้นะ
แต่ว่าข่อย
สิบ่เป็นคนซื่อ
แต่ว่าข่อยติบ่เข้าใจเนาะ
เออ
โอ้ ทานนี่คือทานนั่นเนาะ
เออ
โอ้ เฮ็ดจั่งใดน้ำหนักสิลงบัด
ฮะ
หลวงพ่อแล้วเด้อบัดนี้ <laughs> หลวงพ่อบอกให้ทานเยอะๆ
บัดนี้ก็เซาตั๊ว เซาทาน
เซาทานแม่นบ่
เออ
โอ้ โอ้ย สิไป